สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจียวฮวนาแหม่มนะคะ หนูจะมาฝึกบวกเลขนะคะ ก่อนจะไปบวกกด subscribe กดติดตามให้ก่อนนะคะสี่บวกสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดนะ แปดได้เลยแปดชนะ สองกับห้ามีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ด ถูกต้อง หนึ่ง กับสามหนึ่งสองสามสี่ นี่นะคะทุกคน แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจียวฮวนาแหม่มนะคะ หนูจะมาฝึกบวกเลขนะคะ ก่อนจะไปบวกกด subscribe กดติดตามให้ก่อนนะคะสี่บวกสี่หนึ่ง